เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes นะคะวันนี้เสนอปราชญ์เกษตรทหารผ่านศึกค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์มีบทบาทในการส่งเสริมในการประกอบอาชีพของทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการ โดยจะดำเนินการสนับสนุนให้ตรงตามความต้องการของทหารผ่านศึกในแต่ละพื้นที่ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่ กลุ่มการเกษตรและเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มการทำอาหาร กลุ่มการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และกลุ่มงานช่าง ซึ่งในพื้นที่หมู่ 7 บ้านเขากลม ตำบลหนองทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ มีทหารผ่านศึกนอกประจำการ ท่านก็คือคุณสงวนมงคลศรีพันเลิศ ซึ่งมีแนวคิดในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยการใช้องค์ความรู้ในการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่นำมาเป็นหลักคิดในการบริหารจัดการพื้นที่ให้มีผลผลิตที่หลากหลาย และสร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยในปัจจุบันยังได้พัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขากลมอีกด้วยครับ
คิดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านบอกว่าให้เลือกมีกินก่อนมีตังค์ผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนจากคิดมีตังค์มาเป็นมีกินคิดรอดก่อนคิดรวยตั้งแต่วันนั้นครับผมจะทำให้เหมือนคนอื่นเขาผมเห็นชาวบ้านเขาลำบาก ผมเลยทำเกษตรสวนทางคำว่าสวนทางคือสวนวิธีคิดสวนวิธีปฏิบัติและก็สวนวิธีตลาดครับมี3เรื่อง โดยอาศัยสูตรคือ5ลดและก็5เพิ่ม1ลดพื้นที่ลง2ลดขั้นตอนและกระบวนการต่างๆลง3ลดปุ๋ย4ลดความเสี่ยง5ลดความลำบาก1เพิ่มปริมาณทำน้อยได้เยอะ2เพิ่มคุณภาพคือไร้สารไม่ใช่ปลอด4เพิ่มกำไร แล้วก็5เพิ่มความยั่งยืนขยายผลให้กับทหารผ่านศึกได้รับรู้ให้คำแนะนำ
บริเวณศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับก็ครบวงจรสำนักงานก็ได้ประสาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอนะครับปศุสัตว์อำเภอต่างๆนะครับการขอรับการสนับสนุนพันธุ์ปลาพันธุ์พืชต่างๆนะครับสิบตรีสงวนมงคลศรีพันเลิศนะครับก็เป็นทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่ 4 เป็นวิทยากรนะครับในการบรรยายนะครับให้หน่วยงานองค์กรชุมชนอะไรต่างๆนะครับที่ผ่านมาก็มีเครือข่ายทหารผ่านศึกได้เข้ามาศึกษาดูงานไปหลายๆรุ่นนะครับซึ่งแต่ละรุ่นนั้นก็นำไปต่อยอดนะครับไปการประกอบอาชีพตามบริบทของพื้นที่ของตนเอง
คุณสงวนมงคลศรีพันเลิศยังมีบทบาทในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ในด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่แก่ทหารผ่านศึกและบุคคลที่สนใจในเรื่องของการบำรุงดิน การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลาแบบบ่อซีเมนต์3ด้าน และการปลูกพืชผักสวนครัว และไม้ผลแบบผสมผสาน ซึ่งคุณสงวนได้นำมาจากประสบการณ์ของตนเอง ที่ดำเนินชีวิตตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นระยะเวลา 24 ปีแล้วครับ
ภาคภูมิใจมากๆเลยว่าเราได้ใช้วิถีทหารใช้ระบบวินัยมาควบคุม เพราะด้วยหลักการจริงๆแล้วการทำอะไรก็ตามถ้าเราไม่มีวินัยตั้งแต่ทีแรกทุกเรื่องครับล่มสลาย
ที่ผ่านมาสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตกระบี่ได้มีการจัดเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเครือข่ายทหารผ่านศึกและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เพื่อการสร้างองค์ความรู้ในการทำการเกษตรและช่วยหาปัจจัยการผลิตซึ่งเป็นการสงเคราะห์ให้กับทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการให้มีอาชีพที่มั่นคงตามนโยบายขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก สำหรับทหารผ่านศึกที่มีความต้องการรับการสนับสนุนในด้านการประกอบอาชีพสามารถขอรับการสงเคราะห์ได้ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทั้งในส่วนกลางหรือในส่วนภูมิภาคที่อยู่ในภูมิลำเนาของตนเองครับ
ปัจจุบันแม้ว่าประเทศเราจะไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามนะครับ แต่ผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่จากเหตุการณ์ต่างๆ จากสงครามในอดีต ยังส่งผลต่อความเป็นอยู่ ความสูญเสียทั้งร่างกายและจิตใจของทหารกล้าครับ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นหน่วยงานที่ดูแล รักษาเยียวยาผู้เสียสละเหล่านั้นครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านส่งกำลังใจ ร่วมบริจาคเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึกครับ